อ่าลำดับที่หนึ่งเราเริ่มเริ่มมาถอดน็อตรื้อแล้วนะครับ ตามจุดต่างๆของมัน อ่า ของพี่ช่างรุนใช่ไหมฮะโอเค
จินดาก็ได้ครับ
โอเค นี่หน้าหน้าหน้าช่างเรานะครับ ที่เมืองทองนะพี่เชิญได้นะครับ อ่าอันนี้ผ่าแล้วนะป๋าผมผ่าแล้วนะป๋าเนี่ย ข้างในของเดิมมีแค่นี้ ออกมาเป็นชิ้นแล้วทีนี้
เปิดดูแล้วก็จดไว้เลย
ใช่
เอาแล้วนะเราเราผ่าออกมาแล้วนะครับเราผ่าออกมาแล้วอันนี้ของเอ่อ อี อาร์ นะตัวนี้ ตัวนี้ อี อาร์
ห้าสิบบาท
อ่าโดยโดยโดยช่างรุนนะครับช่างรุน
ครับทิ้งเลย จะเป็นจินดา
ตัดทิ้งเลยนะครับสายไม่สนใจปลั๊กแล้วนะครับ ตัดปลั๊กทิ้งแม่งเลยครับจบ อันนี้ปลั๊ก อี อาร์ นะเนี่ยตัดทิ้งเลย มันใส่กับของเราไม่ได้ Nmax ไม่ได้นะครับตัดทิ้งเลย อันนี้ก็ของเอ่อ Nmax ตัดแล้วนะฮะเราใช้ปลั๊กของ Nmax นะ กำลังจะผสมผสานกันแล้ว สายสายมีกี่สายครับพี่วิรุณครับ
เอ่อ
เก้า
เก้า เก้าสาย
สาย อ่าสายไฟมีเก้าสายนะครับ
สายเดิมมีเจ็ดสาย
ของ อี อาร์ มีมีเก้าสายนะครับแต่ของเอ่อ Nmax มีอยู่เจ็ดสายนะครับ
โอเค จะเล่นไปเช้าเลย
หากระดาษไปจดอันนึงพี่
ถ่ายรูปไหม เมื่อวานลืมลืม ไม่คิดว่าจะทำอีกแล้ว
ลืมเอ้าผม
จริงๆ
อันนี้เอ่อเรากำลังจะเดี๋ยว ต่อสายสีไหนคู่สีไหนดูถนัดไหมครับ แต่ถ้าไม่ชำนาญจริงๆนะครับควรหาช่างนะหรือว่าครับจะดีกว่า เอ่อตอนนี้เราเริ่มเราเริ่มตัดสายต่อแล้วนะครับ อย่าลืมใส่ท่อหดด้วยนะครับท่อหดนะฮะไม่ใช่ผ้าเทปพันนะครับ
อยากเลยเขียวเขียวคืออะไร
พี่รุนพี่รุนอธิบายนิดนึงก็ดีพี่ทำไปแล้วก็พูดไปอะพี่ไม่เป็นไร
อธิบายไปเองเลยมันจะได้
เสียงเสียงมันเข้าพี่ไม่เป็นไรครับเสียงพี่รุนเข้าได้เลยครับ
เอาเลยเอาเลย คุยไม่เป็นคุยไม่เก่ง
เอาคุยไม่เก่งเอ่อเขียวเขียวเข้ากับน้ำตาลใช่ไหมสองเส้น
อันนี้เป็นไฟเลี้ยวใช่ครับเป็นไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวสีเทานะครับไฟเลี้ยว
ไฟเลี้ยวเพื่อที่จะให้เป็นไฟผ่าหมากสวิตช์ตัวนี้เป็นไฟผ่าหมาก
เพื่อให้เป็นไฟผ่าหมากนะครับสองเส้น อ่าตอนนี้กำลังต่อไฟเลี้ยวนะครับให้เป็นผ่าหมากละ จำสายเข้าไป อย่าลืมท่อหดสำคัญคือท่อหดนะครับอย่าลืมท่อหดนะครับ ต่อไปสายอะไรครับพี่
เป็นไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวไฟเลี้ยวให้จบก่อน
ต่อไป ไฟเลี้ยวแล้วนะครับไฟเลี้ยวจ้ำเข้าไป
อันนี้เป็นเมนเข้าไฟเลี้ยว
เมนเข้าไฟเลี้ยวนะครับเส้นสายสี
น้ำตาลคาดขาว
น้ำตาลขาวน้ำตาลคาดขาวนะครับ
กับ สีส้ม
สีส้มโอเคน้ำตาลคาดขาวสีส้มนะครับ ที่ต้องทำคลิปนี้นะจุดประสงค์เพื่อบางคนเนี่ยอยู่บนดอย แล้วรถลงมาทำไม่ได้อาจจะทำเองก็ได้ฮะดูคลิปนี้ไปแล้ว แต่ถ้าช็อตนี่ตัวใครตัวมันนะครับ อันนี้สายสีอะไรครับพี่
สีชมพู
สายสีชมพูนะครับ
พูนี่เป็นสายแต่
สายแตรนะครับสายสีชมพูคู่กับสีอะไรครับพี่
ชมพูกับดำคาดขาว
อ่าโอเคชมพูกับดำคาดขาวเป็นสายแตรนะครับ สายต่อไปครับพี่
แต่จะมีสองเส้น
สายแต่มีสองเส้น
ดำเหลืองก็ดำ ดำเหลืองก็ดำอีก
ดำเหลืองกับดำนะครับ สายแต่มีสองเส้นนะดำเหลืองแล้วก็ดำ
เอาไหมเอาไหม
ทำท่าทำโปรแกรมหน่อย อ่าเส้นต่อไปครับพี่
น้ำเงิน อันนี้เป็นไฟหน้า
ไฟหน้า
น้ำน้ำเงินกับ
น้ำเงินน้ำเงินกับแดงดำ
เอ่อ แดงดำแดงดำน้ำเงินกับแดงดำ
โอเคน้ำเงินกับแดงดำนะครับเป็นไฟหน้านะครับ
ไฟหน้า
คลิปนี้มีประโยชน์มากนะผมบอกให้นะครับ แต่ถ้าไม่ชำนาญจริงๆให้ช่างนะครับแล้วนำคลิปนี้ไปให้ช่างดู
จะเหลืออีกเส้นหนึ่งเป็นเมนเมนเมนเข้าไฟหน้า
เส้นหนึ่ง เมนเข้าไฟหน้าเป็นสายสีน้ำเงินนะครับ คู่กับอะไรครับพี่
สีเหลืองสีเหลือง
คู่กับเหลืองน้ำเงินเหลืองนะครับ
เหลืองที่จะมีปลั๊ก ปลั๊กเหลืออยู่เส้นหนึ่ง
เหลืองจะมีปลั๊กเหลืออยู่เส้นนะครับเห็นไหมครับนี่เส้นสายเมนไฟหน้านะครับ อ่าอย่าลืมท่อหดนะสำคัญมาก อ่า เทคนิคของคนแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนใช้ไฟลนบางคนใช้หัวปากกีนะครับ
ไม่สูบบุหรี่ไม่มีไฟแช็ก
อ๋อไม่มีไฟแช็กสรุปโอเค
เยี่ยมเลยโอ้โหสุดยอด ไม่ต้องกลัวลืม อืมหัวไปแช็กไหม
มีปะ
เดี๋ยวเรามาย้ำอีกทีนึงนะครับเป็นเส้นๆเลยนะครับ เส้นไหนสีอะไรคู่อะไรนะครับ การช่วยเหลือคนมันได้บุญมากกว่าสิ่งใดนะครับตอนนี้
โอเคเรียบร้อย
โอเค อ่าทีนี้เดี๋ยวผมขอดูสายทีละเส้นเลยนะพี่นะ
อันนี้เป็นเมนเข้าไฟหน้า
เมนเข้าไฟหน้า
อ่าเมนเข้าไฟหน้า
อ่า
อีกเส้นหนึ่งจะเป็นอ่าแบบสูงต่ำ
สูงต่ำขอสีขอชัดๆด้วยพี่สีแดงกับน้ำเงินเนาะเสียงสูงต่ำ
ใช่ จริงๆ ใช่แดงน้ำเงิน จริง ๆ แล้วไฟต่ำมันจะมันจะติดอยู่แล้ว ตอนนี้เป็นไฟสูงที่เพิ่มขึ้นมา
โอเคเพิ่มไฟสูงขึ้นมาสีแดงนะ
ใช่ ใช่ไฟสูง แล้วก็สีดำเอ่อ สีดำก็ สีดำก็ อันนี้จะเป็นแต่สองเส้นจะเป็นแต่
สีอ่าสีอะไรครับพี่สีชมพูเนาะ
ใช่
สีชมพูกับสายสี
ดำ
ดำชมพูดำดำเหลืองจะเป็นแต่โอเคครับ
ดำจะเป็นแต่ ที่เหลืออันนี้ อันนี้จะเป็นเมนเมนไฟเลี้ยว
สีอะไรครับพี่
เอ่อ น้ำตาลขาวจะคู่กับส้ม จะเป็นเมนเมนหลักไฟเลี้ยว
น้ำตาลขาวคู่กับส้มเป็นไฟเลี้ยวโอเคแล้วสีเขียวคู่ได้นะครับพี่
เมนหลักไฟเลี้ยว เอ่อ สีเขียว สีเขียวกับน้ำตาลจะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายขวา แต่ตัวนี้จะมาเพิ่มเป็น ตัดหมากเอ่อตัดหมอก ตัดเอ่อฉุกเฉินฉุกเฉินฉุกเฉิน
เป็นไฟผ่าหมากฉุกเฉินนะครับมาจำสายเข้ากัน
ใช่สองสองเส้น
โอเคผมขอจบรีวิวแค่นี้ก่อนนะครับอันนี้โดยช่างรุนนะครับพี่ขอบคุณครับ อ่าตอนนี้เราเริ่มพันสายเก็บให้เรียบร้อยอีกรอบหนึ่ง กันชงกันช็อตให้เรียบร้อยนะครับ
กันน้ำเข้า
กันน้ำเข้าด้วยนะครับ
เรียบร้อย
เรียบร้อยอ่ะทีนี้เราจะไปประกอบแล้วนะครับโดยช่างลุน โอเค
ที่เมื่อวานใครเปลี่ยนยางรู้ ใครยัด
ถึงขั้นตอนเริ่มประกอบเสียบปลั๊กเดิมเข้าไปเรียบร้อยนะครับเข้าตำแหน่งเดิมเรียบร้อยแล้วเข้าปลั๊กเดิมแล้วนะครับ เรา test run เรียบร้อยละ test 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 ไฟผ่าหมากนะครับ พี่รุนเปิดไฟผ่าหมากนิดนึงพี่
ตัวนี้ต้องเปลี่ยนรีเลย์เพิ่มอีกตัวหนึ่ง
ใช่ครับใช่ครับเพิ่มรีเลย์ตัวนะครับ
ถ้าเราไม่เพิ่มมันจะ
อ่าตอนนี้เราเริ่มประกอบแล้วนะครับเป็นรูปร่างแล้วครับ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมี test ให้ดูด้วยนะครับ แหวนแหวนทองนี่สวยเนาะ
เฮ้ยเขินเนาะ
อ่านี่หน้าพี่รุนนะครับ อืม เดี๋ยวพี่ test ไฟผ่าหมาให้ผมดูนิดนึง พี่รุนเปลี่ยนแล้วเนาะ
ยังยัง
อาจิบหายยังเห็นนะครับเรามา test ไฟดูตอนนี้เป็นไฟผ่าหมากนะครับ อ่าไฟผ่าหมากแล้ว
ไปเลี้ยวเหมือนเดิม
ไฟเลี้ยวซ้ายไฟเลี้ยวขวาโอเคเราเดี๋ยวไปดู part กันนะ อาจจะไม่ค่อยเห็นนะครับแป๊บนึงนะครับ มันยังสว่าง พี่รุนเปิด part ให้ผมดูนิดนึงครับ
ครับอันนี้ประมาณนะครับ
ครับเสร็จแล้วครับ ไฟ part ครับพี่ไฟ part part ไฟเลยครับพี่
ครับ แจ็คดำ
นี่พัดไฟสูงนะครับอันนี้พัดไฟสูงแล้ว โอเคเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวเรารอประกอบนะครับตอนนี้ โอเคตอนนี้เราเริ่มประกอบเก็บแล้วนะครับ อ่าโดยช่างพิรุณนะครับร้านชอจินดาอยู่เมืองทอง พี สี่ นะครับ ใกล้ๆสนามเทนนิสสังเกตง่ายถ้าเข้ามาแล้วถามอยู่ตรงไหนไปถามวินมอเตอร์ไซค์บอกว่ามาสนามเทนนิสตรงไหนนะครับตรงข้ามกัน ประกอบเรียบร้อย ถ้าอยากรู้รายละเอียดโทรที่หมายเลขตามนี้เลยนะครับ
นั่งกลับไปเลย
โทรสอบถามได้ตามหมายเลขนี้ ขอบคุณครับ ก็เป็นการตัดแต่งนิดหน่อยนะครับ เรามีการตัดแต่งนิดหน่อยนะครับด้านซ้ายเพื่อให้มันลงล็อกของมันนะครับ งานจะได้เนียนๆ อ่าเรียบร้อยแล้วก็ขันน็อตจบแล้วนะครับ อ่าหลังจากติดตั้งเสร็จเรามาดูงานกัน นะครับเรียบร้อยไฟผ่าหมากติดหมดหน้าหลัง ไฟหลีเดี๋ยวเรามาพาร์ทแล้วนะ เห็นไหมครับไฟพาร์ท ไฟพาร์ทนะอันนี้ ไฟพาร์ทอ่ะเดี๋ยวไปดูข้างหลังกัน เสร็จแล้วครับ อ่า ร้านอยู่เมืองทองตึก พี สี่ นะครับโดยช่างรุน